ผับมาเปิดเที่ยง
ค่ะ มาแต่เช้าก็เข้ามาที่ King Power Space ก่อนนะคะ นี่จะเป็นระบบสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็สั่งเมนูอาหารนะคะ ของเราเลือกเป็น American Breakfast แล้วก็ไส้กรอก ก็มีชากาแฟ น้ำส้ม น้ำเปล่าทั่วไปค่ะ แล้วก็มีป๊อปคอร์นด้วยหอมมากเลย ขึ้นแล้วค่ะ เราบินกับเวียดเจ็ตนะคะ บินประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วค่ะ ดานัง ถึงสนามบินดานังแล้วนะคะ ที่นี่ไม่ต้องใช้เอกสารอะไรเลยนะคะ ใช้พาสปอร์ตเล่มเดียวเหมือนทั่วไปเลย
จากสนามบินนะคะขึ้นไป Banahill เลย เดินหา
เวียดนามแต่ละที่นะคะ อย่างเช่นดานังเนี่ยเที่ยวง่ายมาก เราสามารถใช้บริการแกร็บจากแอปเมืองไทยปกติได้เลยค่ะ หรือว่าจะจองคนขับรถผ่านแอปต่างๆ แต่เราเลือกของคลุกนะคะ ตัวนี้ให้มารับที่สนามบินแล้วก็พาไป Banahill
อันนี้เราอยู่ในรถแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ขึ้นไป Banahill กันเจอกัน
บรรยากาศบ้านเมืองของดานังนะคะ ก็อากาศตอนนี้ก็ประมาณเท่าๆเมืองไทยนะคะ ด้านล่างดานัง เดี๋ยวดูถ้าขึ้นไปบน Banahill อากาศก็จะเย็นลงนะคะ
ยังไม่ถึง
เริ่มเข้าตัว เขาแล้วนะคะ ก็จะมีต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะ อากาศก็เย็นแล้ว กระเช้าไฟฟ้าbanahill นี้นะคะ เป็นกระเช้าที่ไม่มีหยุดแวะเลย เป็นกระเช้าที่ถือว่ายาวที่สุดในโลกนะคะ เปิดเริ่มใช้ครั้งแรกเนี่ยเมื่อเดือนมีนาคม สองพันเก้า สร้างขึ้นตามมาตรฐานยุโรป โดยบริษัทที่มีชื่อเสียงจากออสเตรเลีย
Đi xuống là cắt không, không có người.
Chưa ai xuống.
Chưa xuống. ค่ะถึงบ้านนาฮิวแล้วนะคะ เรานอนที่เมืองเคียวนะ แต่ว่าฝากกระเป๋าไว้ก่อนยังไม่ถึงบ่ายสอง ตอนนี้ดูบรรยากาศนะคะ คนเยอะมาก แต่เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนเนาะ คึ้มเลย นี่หลังสอง นี่ค่ะ นี่อยู่ที่ร้านอาหารแล้วนะคะ บนbanahill เราเลือกร้านพิซซ่านะ แล้วก็สลัด อันนี้ อันนี้คืออะไร
เก๊กฮวยนะ
สิบเอ็ดโมง
ทำไมมันเหมือนมืดแล้ว
เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ วันนี้ราคาอาหารก็ใช้ได้อยู่ ไม่ถูกปาก
นะ
ไม่ถูกปาก
อ่า มันเนี้ย
รสแปลก
แต่ผักสดอยู่นะ
ๆวันนี้เรารอพิซซ่า อันนี้เป็นออพิซซ่าพิซซ่านะคะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะ อร่อยไหม ทำไมเหมือนมีแต่มะเขือเทศ ว้าวชีสเยอะๆชีสเยอะ ไข่สด อืมชีสเยอะมาก ร้อนเปล่า อืมอืม
อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
อร่อย พิซซ่าอร่อย
บน Banahill นี่กว้างใหญ่มากนะคะ ก็ จะงงๆหน่อยนะคะ กว้างมาก ตอนนี้ยังเป็นบรรยากาศของ outdoor ฝนเริ่มตกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลงไปที่สวนสนุก indoor กัน มีเครื่องเล่น ให้เล่นนะคะ แต่พวก โฟร์ ดี อ่ะ โอเคมากเลย สนุก มีโอกาสก็ลองแวะเล่นกันค่ะ มาค่ะ เดินเล่นจนได้เวลาฝนหยุดแล้วค่ะ ไปค่ะ roller coaster ฝนเพิ่งหยุดนะคะ เราก็เลยไม่ต้องต่อแถวนาน จริงๆคนเยอะมาก ไปแล้ว หวาดเสียวอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยตื่นเต้น ไป เขาไม่ให้ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายวิดีโอก็ไม่ได้นะ
ตูดเปียกเลยมะ
แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมี จุดถ่ายรูปให้เรา เราก็สามารถซื้อรูปได้
อ๋อโนคาเมราโอเค
อยู่ที่ เจ็ดหมื่น ดองค่ะ ก็ประมาณร้อยนิดๆ สองแล้วค่ะ ได้เวลาเช็คอินแล้ว มาดูห้องกัน ตรงนี้อีกอยู่โซนหนึ่งนะคะ ค่ะเช็คอินเรียบร้อยเราก็มาเดินเล่นต่อนะคะ นี่เรามาดูสตาร์บัคที่อยู่บนสวนกุหลาบค่ะ เขาทำเป็นกุหลาบขึ้นที่ตึกสตาร์บัคหมดเลยอ่ะ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมของกุหลาบตลอดเลยนะ อยู่บนเขาสวยเลย ไปค่ะ ต่อไปไปสะพานมือกันค่ะ เดินหาทางลงอยู่นะ หายากอยู่ เจอแล้วค่ะ ทางลง ต้องต่อกระเช้าไปอีกนะคะ ถึงจะถึงสะพานมือ เดินไปเลย
เดี๋ยวเราจะนั่งกระเช้าต่อไปที่โกลเด้นบริดจ์สะพานมือนะคะ ไม่รู้คนจะน้อยหรือยังนะแดดลืมล่ำเลยเออเมื่อกี้แดดลืมเลยอะพอจะไปเที่ยวกระเช้าอะไรแดดฝนตกทุกทีนี่เราก็ก่อสร้างอะไรเพิ่มเต็มเลยนะค่ะเต็มเลยอ่ะอุ้ยดูดิอันนี้เกือบเสร็จแล้วนี่ก็สามโมงครึ่งแล้วค่ะ คนก็เริ่มเบาบางลงแล้วนะ พวกทัวร์ก็ที่ไม่ได้พักวันนี้ก็เริ่มลงกันลงไปแล้ว
แต่ฝนไม่
แต่ฝนก็ยังตก เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าคนน้อยหรือยังนุ่นนุ่นนุ่นอะไรอ่ะ อุ้ย อะไรอ่ะ ตรงเนี้ยคราวที่แล้วมายัง ลงได้ไหมถึงแล้วค่ะ Golden Bridge โชว์เบาๆว้าวคนหันหลังด้วย
หมูหมอกเนี่ย
โอ้โหได้ feel อยู่นะ
ตอนนี้จะเป็นตอนกี่โมงเอ่ย สามโมงครึ่งนะคะ วันนี้หมอกเยอะมาก ดูดิ คนคนยังเยอะอยู่นะคะตอนนี้ โอ้เย็นดีไหม
เย็นเลย
เย็นไหมจ๊ะ
เย็นเลย
คนยังเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเรารอสักสี่ห้าโมงคนก็จะเริ่มกลับแล้ว นี้เรามันซึมซับบรรยากาศคนก่อน
사진
เป็นกันแล้ว
사진 왜 안 와? 사진 왜 안 와?
นี่ เดี๋ยวนะ นี่อันนี้กำลังปลูกดอกไฮเดรนเยียเพิ่มอยู่นะคะ ฝนตกอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรากลับเข้าห้องก่อนนะคะ นี่นะคะ อาหารเย็น เรา ไม่อยากกินบุฟเฟ่ต์นะคะ เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป เราก็ซื้อขนมครัวซองอร่อยมากเลยอะ ห้าหมื่นดอง แล้วก็ไส้กรอกไก่นะคะ อันนี้สี่หมื่นดอง ซื้อมาก่อนสี่โมงเย็นนะ เพราะว่าหลังจากนั้นเขาจะปิดหมดเลย แล้วเราจะไม่มีอะไรกิน ซื้อมากินที่ห้องได้เลยค่ะ
อืมค่ะอันนี้จะเป็นวัด
ฝนหยุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นบนวัดต่อค่ะ บรรยากาศหลังฝนตก หมอกสวยกำลังดีเลย วัดนี้จะมีทำพิธี จริงๆอยู่นะคะ ตรงนี้ จะมีเป็นวัดที่มีพระ อยู่ บรรยากาศดีมาก นี่รอบๆดอกลำโพง อ๋อดอกไม้ ดอกลำโพง โอ้ยเหนื่อย ว่า เนี่ยเหรอ ลายดอก เออ นี่ โอ้ร้านน้ำชาปิดแล้ว นี่ พรุ่งนี้ลองมาไหมร้านน้ำชาดูบรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองแวะมานะคะ ลายดอก คิดกันหรือเขาซื้อที่เวียดนามนี่แหละ เหมือนมาไทยก็ใส่ลายช้างอะไรอย่างเงี้ย นี่นี่ นี่พระทำพิธีอยู่ ที่ทำพิธีกัน น่าจะเหมือนจำวัดที่ไทยอย่างเงี้ย สวดมนต์ เสียงหอบจะเยอะหน่อย <laughs> เหนื่อย สูงนะ อืมสวยมาก นี่เหมือนจะเหมือนที่เกาหลี นี่จะเป็นเรือนไม้นะคะ ขึ้นมาข้างบน เดี๋ยวดูว่ามีอะไร โอ้ย โอ้ยขึ้นไปดูวิว ดูวิว วิวบนยอดเขา มีระฆังด้วยนะ นี่ค่ะ ต่อไปตรงนี้เป็นเจดีย์ ตามมาดูเจดีย์ สวย อุ้ย เจอคน <laughs> เจอคนซุ่มซ่ามแล้วหนึ่ง มีอะไรไหม
อืม อ้าวหาเรื่องอยู่อ่ะ ฮะ
<laughs> ถ่ายคลิปอยู่นะ
อ้าว
ตะกี้ที่เราขึ้นไปมาเมื่อกี้นะคะ เรือนไม้
มาหาเรื่องเล่นกัน
โอเค ไปค่ะ เดี๋ยวเรา เราลงจากวัดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไป ตรง ลาน Banahill ที่ตอนแรกคนเยอะมาก ตอนนี้ไม่รู้เจ้าบรรยากาศเป็นยังไงหมอก
ตอนนี้มีหมอกแทนครับ
ครึ้มๆ เดี๋ยวลองไปดูกันจ้ะ นี่ค่ะ มาถึงตรง ด้านหน้า โอ้ นี่ เย็นน่ะ อยู่กับตอนกลางวันเลย กำลังเริ่มเปิดไฟแล้วนะคะ อันเนี้ยใคร
เนี่ยเข้าไป อ่ะ
ใครมาเที่ยวก็นอนที่นี่นะ เราแนะนำอยู่ ใช่ใช้ได้เลย เฮ้ยก็สวยนะเออ
แค่เดียวค่ะ
นี่นะคะ อืม ดูดีแล้วก็มันก็มีหมอกเนาะ